มหัศจรรย์สารสกัดจากชาเขียว รู้หรือไม่ว่าในชาเขียวมีสารสกัดที่มีประโยชน์กับการดูแลสุขภาพ ความลับของชาวญี่ปุ่นที่ทำให้มีสุขภาพดี
และมีอายุยืนชนชาติอันดับต้นของโลก
ไขความลับในใบชา พบว่ามีสารสกัดที่มีชื่อว่า EGCG หรือ
Epigallocatechin gallate
มีงานวิจัยมากมายที่บอกถึงคุณประโยชน์ของสารสกัด EGCG ต่อการดูแลสุขภาพ ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา ยืดอายุยืนยาว ฟื้นฟูสมอง ยับยั้งเบต้าอะไมลอยด์ลดความเสี่ยงเกิดอัลไซเมอร์
Anti-inflammation
ต้านการอักเสบ Anti-cancer ควบคุมการทำงานของเซลล์มะเร็ง
Anti-cytokine storm
ต่อต้านการอักเสบพายุไซโตไคน์ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ยับยั้งกระบวนการทำงานของเชื้อโรคอุบัติใหม่ ขัดขวางกระบวนการวงจรชีวิตเชื้อโรคอุบัติใหม่ ผสมผสานกับงานวิจัยต้นตำรับ สารสกัดเซซามีนจากงาดำ ที่ไม่ใช่น้ำมันงา เจ้าแรกในประเทศไทย ด้วยสารสกัดเซซามีนเข้มข้น 10 เท่าของสูตรพื้นฐาน ผสานสารสกัด EGCG ในชาเขียว สารสกัดรำข้าวสีนิล และแป้งข้าวหอมมะลิปรุงพิเศษ ผสานเป็นนวัตกรรมการดูแลสุขภาพในวิถีใหม่ Double Lock and High Protection เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
เอมมูรา19
ผลงานวิจัยล่าสุดจากศาสตราจารย์ดร.ปรัชญา คงทวีเลิศ ตัวจริงเสียงจริง งานวิจัยเซซามีนต้นตำรับ ลิขสิทธิ์เฉพาะ บริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด